ก็ใกล้จะเปิดให้เราได้เล่นแล้วนะครับสำหรับเกม Bleach Soul Reaper จะเปิดให้เราได้เล่นวันที่ หก มีนาคมนี้นะครับ วันนี้ผมเลยจะลองใช้สูตรสุ่มกาชานะ เห็นเขาคอมเมนต์นะครับผมต้องลองดูนะ ว่าเขาบอกว่า ชาวต่างชาตินะครับ กดทีละใบมีโอกาสออกง่ายกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า หกสิบ ใบเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะครับ มันจะได้แบบว่าเฮ้ยเออเปิดโลกนะ จะได้แบบถ้ามันออกง่ายเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องการันตีนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ หกสิบ ใบนะนี่ผมลองให้ดูเลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยใบเลยนะในการที่ จะการันตีตัวละครนะครับ โอ้โห ผมว่า ถ้าสุ่มขนาดนี้แล้วแบบอือหือถือว่าเกลือก็ไม่ต่างจากเดิมเลยนะ มาแต่ว่ายังมีโอกาสอยู่ ขอแค่ไม่การันตีนะครับเราก็คุ้มค่าแล้วเนาะ มา อันนี้คือยังไม่ได้ตัวละครเลยนะ โอ้โห เหลืออีกสามใบนะครับจะผ่านครึ่งทาง มาครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสูตรนี้มันจะได้หรือเปล่าหรือว่าที่เขาทำเนี่ยมันเป็นดวงดีหรือเปล่านะครับ นี่กดทีละใบเลยนะ มา โอ้โห มาครับ เหลืออีกสิบห้าใบสุดท้ายครับขอให้ได้นะหกสิบใบมา ลุ้นกัน มา กดทีละใบก็ไม่ได้ตัวละครเลยนะ อืม เกมนี้มันขึ้นชื่อเรื่องความเกลืออยู่แล้วนะโอ้โหผมมาลองสุ่มให้ดูนะ อ่ะ อ่ะ จัดไปครับ ได้เศษมา เดี๋ยวเรามาลองอีกสัก หน่อยแล้วกันเนาะ มาอีกสักยี่สิบใบแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแปดสิบใบเนาะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมรอเก็บทีละวันนะครับเพราะว่ามันจะราคาถูกกว่าเนาะ โอ้โห คือก็มันก็การันตีเหมือนเดิมนะ โอ้โห จบแล้ว <laughs> โอ้โห โดนหลอกวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาอีกสักครั้งนึงแล้วกันเนาะ อีกสักสิบใบนะครับ ก็เหลืออีกสิบใบเดี๋ยวผมจะหาเพชรอีก เก้าร้อยค่อยกดพรุ่งนี้นะ ก็คือสูตรนี้ สรุปเลยแล้วกันนะครับไม่ไม่ได้ผลนะ เกมนี้ยังไงก็ต้องการันตีนะครับหรือว่าเขาบอกว่า ไม่รู้นะตู้เลทหรือเปล่า นะเดี๋ยวลองอันนี้ด้วยนะครับกดทีละใบ มา มา โอเค ก็ บอกตามตรงคือเกลือ <laughs> เกมนี้ยังไงก็เกลือก็คือเกลือนะครับ สูตรก็ไม่มีผลอะไรหรอกยังไงตู้ก็น่าจะต้องการันตีนะครับ ก็เตรียมเพชรเตรียมอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการที่เราจะสุ่มตู้เลทสักตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้ดองใบสุ่มไว้ด้วย แบบว่า ต่อให้เราเนี่ยสุ่มได้ตัวละครแล้ว ถ้ามันมีให้เราซื้ออยู่ แล้วก็ควรที่จะซื้อแบบราคาถูกเก็บไว้ด้วยนะ เพราะว่าจะเอาไว้สุ่มตัวละครอื่นๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะสำหรับความเกลือในวันนี้นะ มาลองให้แล้วนะ โอเคเนาะ ก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ